สวัสดีครับอาจารย์ผมจะลงสมัครสมาชิกอบต.ลูกชายไปรับราชการทหารย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด สามารถมาเลือกตั้งได้หรือไม่ไม่ได้ครับ ถ้าย้ายทะเบียนบ้านไปที่ค่ายทหารแล้ว นั่นก็หมายความว่าข้ามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่สามารถกลับมาใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ไอ้ข้ามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคำว่าย้ายข้ามองค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือย้ายจากอบตหนึ่งไปอบตหนึ่ง หรือย้ายจากอบตหนึ่งไปเทศบาลหนึ่งหรือถ้าย้าย ถ้าอย่างค่ายทหารเนี่ยย้ายมันย้ายข้ามจังหวัดอยู่แล้วอย่างนั้นแล้วเลยจะกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้หรือบางคนลูกหลาน ปลดจาก รับราชการทหารเกณฑ์มาแล้วก็เลยย้ายจากค่ายทหารกลับมาที่บ้าน กลับมาที่บ้านถ้ามีการเลือกตั้งพฤศจิกายนนั้น จะมีสิทธิ์ลงคะแนนได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องดูที่ว่าย้ายกลับมาครบหนึ่งปีนับถึงวัน รับวันเลือกตั้งหรือไม่อีกครับไม่ใช่ย้ายมาแล้วปุ๊บ จะมีสิทธิ์ลงคะแนนได้เลยลูกหลานเราที่ไปเป็นทหารแล้วปลดประจำการแล้วมาย้ายกลับมาบ้านก็ต้องดูว่าทะเบียนบ้านนั้นอยู่ครบหนึ่งปีนับถึงวัน เลือกตั้งหรือไม่ ถ้าไม่ครบ ก็ลงคะแนนให้เราไม่ได้ ในบัญชีรายชื่อก็จะไม่มีชื่อเลยพิมพ์ออกมาจะไม่มีชื่อเลยครับถ้าย้ายข้ามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ